สีขาว แล้วก็สีน้ำเงิน อันนี้เป็นนกยูงตัวผู้เด่นเนาะ หางยาวๆเนี่ย สวยงาม สวยเนาะ เดี๋ยวสิพายางไปเบิงพี่น้อง พายางไปเบิงอัน ดอกบัวดอกใหญ่ๆ ให้อาหารปลาแล้ว ให้อาหารม้า อาหารกวาง อาหารปลา อาหารหงส์ เรียบร้อย เดี๋ยวพายางมาเบิง โอ้ย ดอกบัวไหม โอ้ตาย นี่หมากบัว ไปพี่น้องสิพาไปเบิงสวนนกบัดที่นี่ ออกจากให้อาหารปลาแล้วโอ้ยดอกบัวงามแต่บุตร จ้ะมันดอกใหญ่เนาะ ดอกสมบูรณ์ดอกใหญ่ค่ะ หน้าห้องนี่ก็อยู่ บ้านหวายหลุมเด้อพี่น้อง บ้านหวายหลุมอำเภอเสลภูมิ เขาหน้าปังเพิ่น กำลังถอกเนาะ
ห่วงใหญ่นะ
เออ เขาหน้าปัง
ที่เตี้ยบ่คือเตี้ย
เขามันเป็นเผาหน้าปังตะบุตรจ้ะ เขาหน้าปังพี่น้องงามงาม ห่วงใหญ่เนาะ
แม่นห่วงใหญ่อุดม
น้ำเขาเจ้าหลาย เขาเจ้ามาเฮ็ดอยู่หน้าพี่น้อง เป็นทงหน้ามาเฮ็ดเป็นหม่อง เป็นแหล่งท่องเที่ยว ให้คนได้มาเบิง เสียงนกได้ยินเสียงนกแต่ไกลๆพุ่น
สวนนก
สวนนกสวนนกนาห้อง อ่านว่าไงนาห้อง ห้องเนาะบุตรเนาะฮอองฮองฮองไม่เอกห้องหน้าห้อง ออกเสียงโทบ่ คุณครูภาษาไทยเป็นว่าอ่านว่านาห้อง นาห้องบ่ โอ้ อันนี้เป็นนกยูง นกยูงสีขาว โอ้ กินอะไรคะ กินอย่างน้อคือสวยแต่เนาะ สีขาว แล้วก็สีน้ำเงินอันนี้เป็นนกยุงตัวผู้เด่นเนาะ หางยาวๆเนี่ย สวยงาม สีขาว สวยเลยค่ะ สวยงามมาก เพิ่นก็สิเย็นสำบาย บรรยากาศเย็นดี ไป หน้าห้องบอกคันบอกเป็นภาษาอีสานนอกก็ว่า หน้าห้องคาเฟ่ หน้าห้องพี่น้อง
หน้าห้อง
หน้าห้องคาเฟ่ไป ย่างกลับไปเบิ่งสวนนกกันนะพี่น้อง ฝนตกบ่นี่บุตร คันสิว่าเขาเจ้าฉีดน้ำก็สิบ่แม่นดอกเนาะ เอา
เพิ่นก็เฮ็ดสวนใหญ่ หาห้องยุงอินเดียนกอินเดีย
อันนี้นกแก้ว แก้วจ๋าอันนี้แก้วจ๋า นกแก้ว นกแขกเต้า นี่เด้ นกแขกเต้า บ่เป็นนกแก้ว นกแก้วโมงเอา
อันนี้นก
ใส่แล้วนกแขกเต้าอันไหนนกแก้วโมงอันไหน
มีแก้วโมง
บ่
แก้วโมงอินเดียพะนะ
อ๋อ
แก้วโมงอินเดีย
อันนี้แก้วโม่งไทยหรือโม่งพม่าวะสัน มีหลายพันธุ์พี่น้อง เบิ่งบ่ออกจากพันธุ์ใดเป็นพันธุ์ใดเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ย ฮ้อน อันนี้ก็นกแก้วคือกัน นกยุงนี่อยู่ข้างนอกเนาะ เขาถือขังได้นกยุง อยู่ตามอัธยาศัยเลย ย่างได้ทุกหม่องนกยุงนั่น แต่ว่านกอื่นนี่อยู่ขังอยู่ในกรง อันนี้คือไข่ไก่แจ้ ไก่แจ้ตัวผู้และตัวเมีย อันนี้ก็ไก่แจ้ คิดว่าเด้ เบิ่งไปพร้อมๆกันพี่น้องเอ้ย บ่จักดอก พามาเบิ่งซื่อๆ อันนี้นกอะไรไม่รู้ สีสวย นกแก้ว เป็นไก่เนาะส่วนมาก โอ้ พุ่นนกบด พุ่น ไปเบิ่งนกปะ สิ เข้าไปบ่ฮอด จ้า เวลคัม นี่จ้ะ โอ้ เสียงนก โอ้โห สนั่นปั่นสบายเลย ป้าด พี่น้องมั่งเนี่ย เกาะเต็มอยู่ สวยเนาะ